หากพื้นที่ในบ้านของคุณค่อนข้างเล็ก งั้นเลือกถังอาบน้ำนี้เลยแน่นอนว่าไม่ผิดพลาด ไม่ต้องติดตั้ง ดึงเบาๆก็สามารถกางออกได้ ถึงแม้ว่าจะเป็นคนอ้วนหนัก 100 กิโลกรัมนั่งอยู่ในนั้น แกว่งไปมาได้ไม่มีปัญหา ความจุขนาดใหญ่ เวลาที่แช่น้ำอยู่ข้างในสามารถขัดตัวและขัดเท้าได้อย่างอิสระ ไม่รู้สึกแออัดเลย ใส่ฉนวนหุ้มให้มัน สามารถอบไอน้ำได้ที่บ้าน สบายและหายเหนื่อย ยังสามารถอาบน้ำสมุนไพร อาบน้ำนมอาบน้ำกลีบดอกไม้ ระบายน้ำง่ายไม่ยุ่งยาก สามารถพับได้อย่างรวดเร็วทันที เก็บของได้ไม่เปลืองพื้นที่อยากวางที่ไหนก็ได้ ตอนนี้ขายตรงจากโรงงาน วันนี้ซื้อยังมีของขวัญสุดหรูมอบให้ คลิกที่ลิงก์ด้านล่างเพื่อดูเพิ่มเติม
ทำงานมาทั้งวันกลับถึงบ้านการได้อาบน้ำอุ่นมันสบายมากจริงๆ โดยเฉพาะอย่างยิ่งสำหรับพวกเราที่มักจะนั่งทั้งวัน หลังเลิกงานการแช่น้ำอุ่นสบายมาก ห้องน้ำในบ้านเล็ก ใส่อ่างอาบน้ำไม่ลง ดังนั้นฉันจึงซื้ออ่างอาบน้ำแบบพับได้นี้ มีความจุขนาดใหญ่มาก สามารถใส่คนอ้วนหนัก 110 กิโลกรัมได้ และทนทาน ยังไงก็ไม่ล้ม การออกแบบท่อระบายน้ำสองทาง ให้น้ำออกอย่างรวดเร็วและสะอาด ไม่ใช้ก็พับเก็บได้ไม่เปลืองพื้นที่ ที่สำคัญคือวันนี้ยังมีส่วนลดอยู่ ราคาคุ้มค่ามาก ยังไม่ได้รับของเพื่อนๆต้องรีบหน่อยแล้ว พลาดไปแล้วจะหาที่ไหนไม่ได้อีก